ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับ ในเกมอะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ว่ามันคือเกมอะไรเนาะก็เอาละมันเป็นเกมแนว น่าจะเป็นเกมแนวไดโนเสาร์เนาะ อุ้ยเท่ว่ะ ก็หน้าแรกเราก็จะมาสร้างตัวละครนะครับ ตัวละครก็จะมีหลากหลายเนาะให้เราเลือกนะครับ เหมือนจะเป็นแต่ละชนเผ่าหรือเปล่า มันมีเผ่าผิวขาวแล้วก็ผิวดำอ่ะ อาจจะใช่นะครับ เอาละ ก็ไปน้องๆเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยฮะก็ขั้นแรกเขาให้เราสร้างตัวละครเนาะ พี่ก็จะสร้างตัวละครกัน ตัวละครของพี่ก็ เน้นเป็นผู้หญิงนะฮะ มันจะดูแบบ ผิวไหวมากกว่านะครับมากกว่าตัวละครผู้ชายเนาะ เดี๋ยวพี่เลือกชุดให้เขาก่อนนะครับ ส่วนไดโนเสาร์ เหมือนไดโนเสาร์เราจะไม่สามารถ เลือกได้เนาะ ใช่ป่ะ เหมือนเลือกไม่ได้นะครับมันยังใหม่อยู่เนาะ แล้วก็อันนี้ก็ น่าจะยังทำอะไรไม่ได้เหมือนกันเนาะ โอเคนี่อะไรไม่รู้ว่าใส่ไปก่อนที่เครื่องมือ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เอากด อะไรไม่รู้เอาไปกันก่อน <laughs> กดรัวๆพี่ก็ไม่เคยเล่นเนาะเพิ่งโหลดมาเมื่อตะกี้เลยนะครับโหลดมาถึงก็ลองเล่นเลย อยากรู้ว่ามันต้องทำอะไร ก็เข้าสู่เกมก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับก็จิ้มจิ้มไปเลยนะฮะ อ่านไม่ออกด้วยนะครับพี่บอกเลย <laughs> กดจิ้มอย่างเดียว น้องสุ่มไปกับพี่เลยสุ่มเลยแต่ภาพก็โอเคอยู่นะครับไม่ได้แย่นะครับ โอเคเขาให้กดโก้ไปโอเค ภาพก็ไม่แย่นะครับก็โอเคอยู่เนาะขอให้วิ่งไปหาเจ้าไดโนเสาร์ตัวนั้นเนาะ โอเคภาพก็ใช้ได้น้องไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ อ๋อ ทำอะไรวะ ทำเอียงวะ ขอให้กดแล้วกดนะขอให้ย่องเข้าไปอะ ย่องอ่ะโอเคย่องได้ด้วยน้อง มีการย่องได้ด้วยสงสัยจะให้เราจับนะเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยอะย่อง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  เจ้าแองกิโลนะครับ โอ้ ย่องแล้วก็ใช้ไอ้เหลืองๆ ปาใส่หัวมันโป๊ะเฮ้ยจับว่ะ อ๋อมันเป็นการจับเหรอแล้วก็ปาอีกทีนึง โป๊ะ รอจังหวะเหรอมีขีดขาวข้างล่างด้วยเนาะ เหมือนขีดขาวใกล้จะหมดเหรอ เห็นว่ามีเวลาบอกนะ8 7 6 5แล้ว ปาซ้ำเหรอ เรียบร้อยปะ อ๋อคือเขาให้ปลาเราปลารัวๆเลยมั้ง ปลาจนกว่าจะจับได้เอ้ยเหมือนพี่จับได้ อ๋อเป็นการย่องๆเข้าไปแล้วเอาไอ้เหมือนระเบิดอะปลา แล้วก็จับมาขี่เหรอ โอ้โหคนเพียบ อันนี้มันออนไลน์ป่ะเนี่ย <laughs> ไอพี่ก็ไม่เคยเล่นเนาะน้อง โอเคทำไมมีคนเยอะจัง คุณบางคนมาแต่งตัวเท่จัง น่าจะเป็นเกมออนไลน์นะครับ เลเวล2แล้วอ่ะรับ ผมพี่ว่ามันออนไลน์แล้วแหละมีคนเยอะแยะเลยน้อง โอเคจิ้มจิ้มไปจิ้มจิ้มไป โอเคพี่ก็วิ่งไปตามลูกศรเนาะ โอเควิ่งไปเลย มันมีแบบ auto ปะ quest อ๋ออันนี้ ด้านซ้ายคือมีย่องกับนั่นเนาะ ลุกกับนั่งนะอ๋อแต่มันไม่มีแบบ auto มั้งให้เราแบบกดวิ่งไปเนาะเราก็วิ่งไปตามลูกศรเลยครับน้องๆมันเปิดกรงให้เราแล้ว อันนี้คือกรงของเราเนาะ เฮ้ยน้องขี่ได้ด้วยว่ะ เฮ้ยบังคับได้เหมือนกันเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องโอ้ย บังคับอะไรของพี่เนี่ยบังคับไม่ได้ตรงเลย อุ้ย นี่ในสนามรบปะเนี่ย อ่านไม่ออกค่ะน้องจิ้มจิ้มจิ้มอย่างเดียว โอเค เฮ้ยโอเคเดี๋ยวโอ้โหบังคับค่อนข้างยากอยู่นะฮะโอ้ตีวงล้อมไกลมากโอเคเหมือนเขาจะให้เราเข้าไปหาไอ้เจ้าไทรเซราทอปตัวนี้เนาะ โอเคเราก็ไป เอ้ามีท่าโจมตีให้ด้วย ฟาดห่างไปหนึ่งที กระโดดกัดไปหนึ่งทีกดเขาให้กดป้องกัน อ๋อเวลาเขาโดนโจมตีพอมันโจมตีมาให้เราป้องกันเนาะให้เราดูหลอดเขียวพอหลอดเขียวคืออะไรวะเลือดของเราหรือเลือดของเขาวะ กดจิ้มไปที่หลอดเขียวเหรอใช่ป่ะ โอเค อ๋อโอเค เดี๋ยวนะ แงะกัดไปแล้วไม่รู้อะไร เหมือนจะเป็นการ counter attack เหมือนการสวนกลับนะเมื่อกี้ โอเค ว้ามีการรักษาด้วยโอ้มันจะมีไดโนเสาร์ให้เราจับเห็นปะ เห็นปะโอ้โหมีหลากหลายมากน้องๆ เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจมันขี่ได้ด้วยเฮ้ย โอเค ให้เราจิ้มอะไรวะ ทำอะไรอ่ะ เขาให้เราทำอะไรวะ เดี๋ยวพี่หันก่อน ให้พี่ทำอะไรวะ มันขึ้นค้างหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยมันขึ้นอะไรค้างๆเนี่ย เกมมันค้างหรือเปล่า ไดโนเสาร์พี่หาย อ๋อนี่มันให้กดมาที่ไดโนเสาร์เนาะ และให้กดฟรีนะครับเหมือนให้สัตว์ไดโนเสาร์เรากินเนาะ กินเพื่อเพิ่มอะไรก็ไม่รู้นะครับเขาบอกให้กดเราก็กดอ่ะอ๋อกินให้เพิ่ม XP เห็นปะเขาให้กดเรื่อยๆเนี่ย แล้วกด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 ตามที่มันให้กดนะเนาะ อ๋อ มันมีระยะเวลาให้กำหนดเนาะกดจนฟรีแล้วก็ขึ้นเหมือน stack ออกมานะครับนี่เรากดโอเคไปเลย มีรูปค้อนขึ้นแล้วก็จิ้มไปเลยแล้วกดฮิว อ้าวเรากดตามที่เขาบอกฮะอ่านไม่ออกก็กดตามเขามันอ๋อมันน่าจะเป็นเกมออนไลน์อ่ะน้องเห็นว่ามีคนอื่นด้วยน่าจะเป็นเกมใหม่หรือเปล่า อ๋อเลเวล3โอเคกดรับไปก่อน กดตามที่เขาบอกครับน้องๆ อ๋อ เฮ้ยน้องน่าสนใจอยู่นะ เกมใหม่นะครับไม่รู้ใหม่ป่ะแต่ใหม่สำหรับพี่อ่ะพี่ไม่เคยเล่นอุ้ยแล้วทำไมมันเยอะเกิน โอ้ยโจมตีเหมือนมีฟาร์มเวลเลยด้วย ป้องกันเวลาจะโดนโจมตีฮะ counter attack ส่วนกลับ รอจังหวะ เจ็บ เจ็บ กดโอเค อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอ๋อให้กดตรงค้อน โอ้ย ulti อุ้ย ว้าว มีการกด ulti ด้วยน้อง โคตรโหด เฮ้ยน้องมันกด ulti ได้ด้วย โอ้โหแต่เสียดายมันเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวพี่ดูก่อนมันตั้งภาษาไทยได้ปะ พี่ก็ยิ่งแบบอ่านไม่ออกอีก จังหวะนี้เขาให้เราลงจากไดโนเสาร์เนาะ แล้วก็ ทำการวิ่งไปเนาะแล้วก็วิ่งไปเลยฮะ อ๋อแต่ รู้สึกว่ามันจะหันหน้าจอยากเป็นนิดหน่อยนะครับอ๋อมีแร่ให้เราเก็บด้วย โอเคเรามาดูดแร่ออกมานะ เราก็ดูดแร่ออกไปนะครับ จังหวะนี้ก็ดูดแร่ออกไปเนาะ เหมือนดูดจนกว่าไอ้แถบเขียวๆมันจะขึ้นจนครบนะครับ โอเค เก็บมาแล้วนะครับแร่ เขาให้เรากดไปที่ quest นะครับเรากด go เนาะ เราก็จิ้มไปเหมือนรูป DNA อะไรสักอย่างนะครับโอเคเรากดเหมือนเป็นการอัปเกรดปะ น่าจะเป็นการอัปเกรดนะครับเขาให้กดแล้วกด เหมือนมีการวิวัฒนาการอุ้ย หุย น้องจอยกิโลของเรามันเท่ขึ้นเห็นไหม มันมีการอัปเกรดไดโนเสาร์ของเราด้วยครับ ว้า โอ้โห นี่มีรูปการต่อสู้ด้วย โอ้โหเจ้าแองกิโลของเราก็ได้มีการแบบ อัปเกรดขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มเติบโตขึ้นแล้ว โอเค มันสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ย มันเริ่มเท่ขึ้นมาแล้วน้องเหมือนมันเริ่มเจริญเติบโตเนาะ ตัวมันเริ่มอัปเกรดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จังหวะนี้ เราสามารถทำอะไรได้ต่อเนี่ยโอ้ยวิ่งมาดูดแร่ได้ด้วย ดูดจนกว่าไอ้เขียวๆด้านขวาด้านล่างนี่จะเต็มเนาะ ก้อนนี้รู้สึกว่าจะแตกยากอยู่ฮะโอ้มันใช้เลเซอร์ยิง โอเคได้มาแล้วเฮ้ยยู เอ้ยมันเกมออนไลน์นี่ว่า โอเคเราก็จิ้มไปที่ลูกหินนะครับ ไม่รู้ว่าใช่เปล่าอ่ะมันให้จิ้มเปล่าเราก็จิ้มอย่างเดียวครับ ไม่ต้องสนอะไรน้องเราอ่านไม่ออกเราจิ้มอย่างเดียว ไอคนนี้บอกมึงตีหมดแล้วกูจะเอาที่ไหนวะ เพื่อนวิ่งหนีไปแล้วนะครับบอกไม่เหลือให้มันเก็บฟาร์มทรัพยากรบ้างเลยนะครับ โอเคเราฟาร์มหมดแล้วทำไงต่อล่ะทีเนี้ย โอ้ยมันขี่อะไรนะขี่แองกิโลไปซัดกับ raptor เนาะ แล้วไดโนเสาร์พี่อยู่ไหนวะ เอาไดโนเสาร์พี่อยู่ไหนเนี่ย เอาแล้วพี่เปิด map นะครับก็กดมาที่ quest ดิ กด go แล้วกดกากบาทออกเนาะเราก็ไปตามลูกศรเลยนะครับมี quest ให้เราไปทางนู้นเนาะ โอเค ไปได้ปะ เฮ้ยน้องมันเก็บใบไม้ได้ด้วยโอเคเดี๋ยววิ่งไปเก็บก่อน กด quest จึ๊บจิ้มไปตามที่เขาบอกเลยนะครับน้องๆ <laughs> เฮ้ยแต่แนวทางการเล่นของมันโอเคอยู่นะ โอ้คนก็เยอะอยู่นะครับน้องออนไลน์ 100% ฮะ เพราะมีคนแบบเยอะด้วยเนาะ เราก็วิ่งไปก่อนเลย โอเค วิ่งไปวิ่งไปเอาวิ่งติดต้นไม้อีกฟาร์มต้นไม้ได้ไหมเนี่ย ไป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 ลุยกันต่อ โอ้วิ่งเขาให้วิ่งมาเอาเจ้าเอ็งกิโลของเราแล้วนี่ตอนนี้พัฒนาแล้วดู อย่างเท่เอาขี่เขาบอกไอ้ขี่เราขี่ แหมห่างเริ่มเป็นตุ้มแล้วนะครับเอาไอ้คนนี้มาติดทำอะไรเนี่ย โอ้มันรอเจ้าเอ็งกิโลของมันเนาะ โอ้ยแต่บังคับยากนิดนึงนะครับน้องๆ เอาละ ของเรา โอเควิ่งไปตามที่เขาบอกเลยฮะ เฮ้ยรอด้วยดิโอ้มันแซงเลยมันขับชำนาญกว่าเราหรือไงเนี่ย เข้าสู่สนามรบหรือไงอ๋อเปล่าฮะวิ่งผ่านเนาะ โอ้ยแต่บังคับยากอยู่นะ <laughs> บังคับมือซ้ายนะครับ เฮ้ยเขาให้มาตรงเนี้ย เอากดตีดิ กดโจมตี ป้องกันฮะ อุ้ย อุ้ย ชาร์จแล้วนี่ ultimate นี่ นี่แน่กัดไปด้วย ทำไงต่อเป็นไง ชาร์จซัดหน้าไปได้เนื้อมานะ โอ้มันสู้ได้ว่ะ โอเคเดี๋ยวกิน มีของฟรีอยู่กิน โอเค เรากดให้สัตว์เรากินแล้วกดออก โอเค หมดยางของฟรีเนี่ย หมดแล้วนะครับครั้งต่อไปต้องใช้เพชรซื้อแล้วเนาะ เกมอะไรวะ <laughs> โอเคพี่ต้องวิ่งไปไหนเนี่ย ไปฟาร์มปะ พี่ไปตีไอคนนั้นได้ปะเหมือนมันจะ PVP ได้ด้วยน้อง รักษาตัวเองก่อนอ๋อเลือดเต็ม กดไปที่ quest ฮะ แล้วเขาให้จิ้มไปข้างล่างซ้ายสุดเนาะ เราก็จิ้มตามที่เขาบอกแล้วก็บอกโอเคบอกให้คลิกเราคลิกแหละ <laughs> เราจิ้มอย่างเดียวน้องต้องอะไรมากเราอ่านไม่ออกครับเราจิ้มอย่างเดียว <laughs> อุ้ยแมมมอส โอเค จิ้มอย่างเดียว เขาบอกจิ้มเราจิ้มอย่างเดียว ไปไหนต่อโอเคไปตามลูกศรเลยนะครับโอ้โห แต่ค่อนข้างจะบังคับลำบากนิดนึงเนาะ ไดโนเสาร์โอ้ต้องใช้ความสามารถในการบังคับนะเพราะมันบังคับได้มือซ้ายมือเดียวเนาะเฮ้ยจะเอามันเข้ากรงแล้วล่ะเฮ้ยไม่ใช่เอาใช่ว่ะเข้ากรงว่ะน้อง เขาเหมือนจะให้ถามว่าเราไปที่ไหนแล้วเรากดไปที่นี่ดิแผนที่ใหม่ดิโธ่โหลดใหญ่เลยทีนี้โหลดแมปใหญ่เลยนะฮะ โอ้โหดินแดนหิมะน้อง คืออะไร ฟาร์มได้ไหมเนี่ยพี่ว่าฟาร์มได้เลยต้องสู้กับมันแน่เลย เลือด 7,000 เหรอโจมตีก่อนไปหนึ่งทีดิทักทายอ่ะ ทักทายก่อน เหมือน counter attack เหรอ โอ้ยสู้ได้ปะเนี่ย เหมือนพี่จะกันทันนะฮะจังหวะเมื่อกี้ กันทันเหรอ เอาป่ะ อุ้ยมันขวิดพี่กระเด็นเลย ใช้ ulti ป่ะ เฮ้ยน้องพี่จะตาย โอ้ยพี่จะตายป่ะ โอเคกดฮิวทัน หูถ้ากดฮิวไม่ทันพี่ตายแล้วกดโจมตีด้วยท่าหมัด นี่แน่ ตายดิน้อง โอ้โหเลเวลขึ้นรัวๆเลยนะครับ อ๋อไม่รู้อะไรฮะลูกศรให้วิ่งเราก็วิ่งฮะ กดฮิวก่อนฮะ ฮิวฟรีเหลือ6ครั้งแล้วนะครับ ไม่รู้ฮะเขาให้ สู้พี่ก็สู้สอง เอาโจมตีก่อนเปิดก่อนได้เปรียบ คือ ทุบหัวไปหนึ่งที ป้องกันด้วยแบบแดงๆอะไรไม่รู้ ป้องกันอะไรไม่รู้แดงๆต่อยด้วยหมัด เราจะคอย ปิดฉากด้วย ultimate อะน้อง ป้องกันไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อน ป้องกันไว้ก่อนอะไรแดงๆวะ ไม่รู้ก็โจมตีด้วยท่าทางพิฆาตไปก่อน เรียบร้อย เกมอะไรก็ไม่รู้นี่มันเหมือนอ๋อมีท่าลงด้วยมาเก็บทรัพยากรเนาะ โอ้ฉีดไปน้องเหมือนเดิมนะครับรอขีดเขียวเต็มเนาะ โอ้แล้วว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็น้องๆคนไหนสนใจก็สามารถเข้ามาเล่นได้เนาะ ชื่อเกมเดี๋ยวพี่ก็เอาไว้ในเป็นชื่อคลิปเลยเนาะโอเคเกมอะไรไม่รู้ฮะ แต่ก็โอเคอยู่นะน่าเล่นอยู่นะครับ น่าจะเป็นเกมออนไลน์ด้วยนะครับเพราะมีผู้เล่นอื่นก็วิ่งกันไปวิ่งกันมานะแต่ เสียดายนะครับที่มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ซึ่งคนที่ไม่เก่งภาษาอย่างพี่ก็จะเล่นค่อนข้างยากสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้คืออะไรวะรูปไข่เนี่ย ฟักได้ปะเนี่ย <laughs> น่าจะฟักได้นะครับ โอเค ขึ้นเปล่าไป กดไปที่เวสนะแล้วกดโก เขาให้เราวิ่งกลับนะครับจังหวะนี้ ไปน้องไปกันเลยโอ้ยไปกันต่อโหจำวิ่งยากไปหน่อย เราก็วิ่งกลับนะครับไปตามลูกศรเนาะ โอ้ยไดโนเสาร์เพียบโอ้ยตัวนั้นมันจะตีพี่น้อง โอ้ยหนีก่อนหนีก่อน มันจะล่อพี่แหละ อ๋อเหมือนจะให้พี่สู้อีกแล้วเหรอ กดฮิวไว้ก่อน โอ้ยไอคนนั้นมันขับแรงมากเลยน้อง เฮ้ยน้องมันให้พี่สู้จริงด้วยสู้กับสเตโกเปิดก่อนได้เปรียบกด ultimate โอ้ โห กดแรง เกาะแตกเหรอโจมตีไป มาดิมาดิ โอ้ยเอาวะสูสีฮะรอบนี้ สวน กดหมัด แรงกว่าเว้ย ป้องกัน ป้องกันไม่ทันเหรอ ตีด้วยอ่ะธรรมดาป้องกันนี่แน่ อ๋อเริ่มกับจังหวะถูกแล้วมันมีจังหวะให้ป้องกันได้นะ โอ้โหป้องกันได้ ป้องกันได้ อ๋อจะได้เลือดกลับมานิดหนึ่งนะครับหลังจากฆ่า โอ้โห เอาเรื่อง ทำไงต่อทำไงต่ออ๋อเหมือนเขาจะให้เราฟาร์มนะโอ้ยอังกิโลของไอ้คนนั้นมันตัวใหญ่แล้ววะ โอเคเขาบอกให้เราไปทางด้านนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปตามลูกศรเนาะ แต่ก่อนไปขอแป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนเขาจะมีกระปุก อ๋อต้องถ้าจะจับเหรอ อ๋อถ้าจะจับต้องใช้กระปุกสีแดง สี่กระปุกนะในการจับเจ้าไทรเซราทอปเนาะ น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ครับ อันนี้เดาเนาะ <laughs> เดาอย่างเดียว เดาอย่างเดียวโอเคฮิวไป ลุยต่อ วิ่งเข้าใกล้มันไม่ได้เลยนะมัน เอางัดดิ ตะกิดเหรอ ไม่ได้กินพี่หรอกไอ้น้อง มาดิ ป้องกันเหรอ มีป้องกันไหม ป้องกัน เฮ้ยมันสู้อ่ะ มันสู้อยู่แล้วเหลือ 3,000เอาดิเอาดิ ป้องกัน รับมากไปก็ไม่ดี อันติปังนี่แน่ โอ้โหได้อันตินะเนี่ย สู้บ่อยๆก็ไม่ค่อยคุ้มนะเนี่ยรู้สึกเริ่มเจ็บนะเอาเฮ้ยจะสู้อีกแล้วเหรอ ใช้จับเหรอ พี่มีท่าอะไรหมุนๆเนี่ย กดฮิวก่อนนะฮะ เฮ้ยเหมือนมันจะติดบั๊กน้อง ไม่ติดนะครับมันสู้ เฮ้ยอย่า ป้องกันไปก่อนป้องกันไปก่อนสวนด้วยท่าหมัดดี มาดิมาดิ ปิ้งป้องกันฮะ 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 ป้องกันอย่างเดียวไม่ไหวแล้วท่านี้ต้องมาแล้วท่าหนักนี่แน่ สวนดิน้อง เข้าหน้าไปดี เรียบร้อย แล้วไงต่อ ลูกศรขึ้นอีกแก คือให้เราฆ่าไอ้สองตัวนี้ไปเรื่อยๆเหรอเก็บเลเวลเหรอ <laughs> ยังไงวะโอ้โอ้จะตกน้ำตกน้ำ โอเคมีลูกศรวิ่งไปงุ้น เอามันเกิดอีกแล้วอ๋อน่าจะให้เราเก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว EP นี้ก็ ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว พี่ไปศึกษาก่อนนะครับว่ามันเล่นยังไงบ้างเนาะ <laughs> ก็เอาเป็นว่า EP นี้ก็ต้องขอจากลากันไปเอ๊ะ มันขึ้นสีเขียวว่ะเราจับได้เหรอ ไม่จับได้เหรอ ลองดูน้องมันจะจับได้ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวพี่ขอลงก่อน โอเคเหมือนพี่จะจับได้ครับ ใช่จับได้น้อง ปาควันไปก่อนขั้นแรก กระป๋องที่หนึ่ง โอ้โหกระป๋องที่สอง คูดาว12วิกระป๋องที่สามเหลือ11วิ ชึบให้แดงเต็ม เอ้ยเรียบร้อยได้มาแล้วอีกหนึ่งตัวเจ้าสเตโก ว้าว โอ้น้องไม่ธรรมดาฮะมันไปได้เรื่อยๆนี่นะเมื่อกี้กะจะไปเก็บเวลแล้วนะครับ เฮ้ยเนี่ยไหนๆมันให้จับอ๋อมันให้เราตีก่อนเนาะ แล้วก็เก็บเลเวลมาเนาะ มาดู quest กันฮะ คืออะไรเราก็กดไปเลยนะครับรับ quest ไปเลย แทนดึงตัวเรากลับมาสู่ ดินแดนแรกนะครับ โอเค ไปเราก็รับ quest กันเลยนี่เจ้าสเตโกนะฮะ เลเวล1เนาะ กดอัปเกรดอุ้ยสีเริ่มแปลกว่ะ โอ้โห ดุ เอาเรื่องว่ะ โอ้ยมีหนามอ๋อแรกๆไม่มีหนาม พออัปเกรดไปก็จะมีหนาม โหต้องใช้ไข่ในการฟักเนาะ โอเค อ๋อเราต้องมีไดโนเสาร์ทั้งหมด5ตัวเหรอ อ๋อ ก็ต้องจับไดโนเสาร์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฆ่าทำงานเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับน้องๆก็เอาเป็นว่า EP ในการแนะนำเกมวันนี้ก็คงต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่า EP หน้า เราจะมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเอ้ยอย่ามาเต้นได้ด้วย <laughs> ก็ต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเอ๊ะมันเกมอะไรวะ <laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ